ซัด ตาย อุ้ยไม่น่าตายเลยอ่ะ แรงไปหน่อย ใช่ ตัวนี้ฟังยังไม่มี ใช่หมูใช่หมู ตัวนี้ฟังยังไม่มีแน่นอน โอเคว้าว แรงด้วยเด้ ทีนึง จับเลยดีไหมเนี่ย ว้าว โอเค กาติดน้อยสั่งไม่โจมตี ว้าว โอเคจับ รอบนี้น่าจะใกล้ติดแล้วแหละ ว้าว ติดเถอะ พวกมันทำร้ายน้องเราปืน นั่นไงตาย ตาย ยิง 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 เคจับ อ่ะ โอ้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะหลุดแล้วเอาใหม่ปลาใหม่ จับ โว้ ต้องติดอะเอาใหม่ปลาใหม่ เฮ้ อย่า เฮ้ หลุดอีกอะ โว้บอลเขียวแล้วนะ หลุด น้องดื้อ น้องดื้อนะ แถวบ้านเรียกน้องดื้อ ว้าว ติดเถอะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ เฮ้รอบนี้น่าจะได้แล้ว เมื่อกี้ฟังเห็นรูปปั้น ติดติมเขาตรงนี้เลยตรงซอก โอ้ยจอกจอกเลย จอกจอกเลยหิว เสียงดังจอก ตอนแรกฟังก็นึกว่ามีตัวนี้แล้วนะคะทุกคนแต่ยังไม่มี เอาตัวนี้สักหน่อยก่อนกลับบ้านละกัน โอเค ทีนึง อีกทีนึง จับ ไปเถอะ ติด ติด โอเค ในทุ่งมีพาวเฟียอยู่หนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ทำงานฟาร์มโอเคเราก็ได้มาวคิวแล้วก็มาวอันนี้ก็ทำงานฟาร์มเหมือนกันนะมีฟาร์มเพาะด้วยนะคะทุกคน โอ้แต่ฟาร์มเพาะนี่ใหญ่อะลานเลี้ยงอยู่ตรงนี้ฟาร์มเพาะ ฟางเอาไว้ข้างบนนี้ไหมเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้ขึ้นชั้น3เลยไหมเออใหญ่ขนาดนี้ขึ้นชั้น3เฮ้อ ใหญ่โพด ใหญ่มาก ใหญ่อลังอะ ถ้าจะได้อะฟางต้องทำหลังคาก่อนนะคะทุกคนถ้าจะทำชั้น3ก็คือต้องทำหลังคาปิดสักบล็อกหนึ่งก่อน ปิดหมดเลยดีไหมเนี่ยปิดหมดเลยก็ได้ยอม ชั้น3นี่ฟางแบบ เป็นลานโล่งๆเลยอะ ฟาร์มเพาะพันธุ์นะคะทุกคน เราต้องใช้แอเรียประมาณเนี้ยคือกว้างๆเลยอะ คือเราสามารถเอาสัตว์มาผสมพันธุ์กันได้นะคะทุกคนเพื่อจะเป็นตัวแบบ คือเราต้องเอาสัตว์ที่มียีนโชคดีอะมาผสม แล้วมันก็จะได้พาวใหม่เกิดขึ้นนะคะทุกคน เราต้องคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นดีนะจ๊ะ ต้องการทั้งหมดก็คือตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งโอเค ถ้าเราอยากให้ตู้เย็นเราเย็นนะคะทุกคนเอาน้องแมวไปอยู่ข้างหน้า นี่ไฟตาแมวเราติดแล้วแสดงว่ามีคนไปจุดไฟให้เรานะคะทุกคน โอ้ยมืดแล้วไฟผนังก่อนนะคะทุกคน คือไม่ได้อะมืดอะฐานเรามืดมากอะฐานเรามืดจริงๆอะทุกคน คือแบบ มืดตึ๊ดตื้ออะติดตั้งไว้ก่อน ฟางยังคิดอยู่ว่าฟางจะติดตั้งแบบไฟฟ้าไว้ด้วยดีไหมคือแบบ ให้สว่างเองอะฟางเคยติดตั้งไฟฟ้าไว้แล้วแหละแล้วก็โดน ตัวไหนทำลายไปก็ไม่รู้ทางขึ้นบันไดเราเนี่ย นี่ โอ้แต่ละตัวเข้าที่นอนกันแล้วนะคะทุกคนโอ้ นี่ นอนแบบหัวตกด้วยมันเขียนว่าไม่ได้กินอะไรมาสักพักแล้วเนี่ยอันเนี้ยที่ฟางยังทำไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันขาดโลหะบริสุทธิ์อยู่ทุกคนคือฟางต้องไปหาถ่านหินให้ได้ แท่งโลหะหรือแร่เรามีแล้วแต่ถ่านหินเรายังไม่มีวันนี้ฟางจะกลับเข้าถ้ำอีกรอบหนึ่งเมื่อวานฟางคาใจมากเลยเข้าถ้ำเจอแต่สมุนองค์กรอ่ะแล้วก็วันนี้ฟางจะไปดูว่าในแมปอ่ะ มันจะมีถ้ำเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ไปหาเปิดแมปไปดูบอสเอ๊ะมีขนมปังเดี๋ยวเอาไปไว้ให้ลูกก่อน เนี่ยมันขึ้นไม่ติดอีกแล้วอ่ะฟางเขียนป้ายว่าห้ามขึ้นแล้วนะ ต้องปามันลงมา สงสัยฟางต้องปักป้ายเพิ่มไหมเนี่ยอ้าวติด2ตัวด้วยมันต้องมีอะไรตั้งอ่ะ ปัก2อันเลย โอเค เสร็จเส้น อ่ะ2อันแล้วนะ นี่ ลงมาที่ถ้ำเลย ขาใจมากเมื่อวาน ไป มันต้องมีบอสอยู่ข้างในนะคะทุกคนถ้าถามตัวฟางอะแต่ว่าแบบ แค่ลูกธนูน้องมาก็จะเที่ยงแล้ว จับ เค ยิงจับ วาย ยิง วายยิง ยิงจับ ได้น้องมาไหม จับยิงจับ3ตัวเนี้ย เคได้1แล้วได้2และตัวนี้คือตัวที่3ได้น้องมาเอามาแล้วทุกคน เราเรียก ไอ้ ผู้ร้ายมานะ ช่องแคบ เฮ้ยเหมือนทางนี้ฟังยังไม่เคยมานี่ไงที่ฟังหาทาง โอเค อุ้ยบอสมันต้องอยู่ในนี้แหละทุกคน ใช่ มันต้องมีบอสในเนี้ย เอาเพนคิงออกมา สั่งไม่โจมตีก่อนละกัน มันมี Fox Spark นี่ไงมันมีตัวจ่าฝูงด้วยนะคะทุกคนตัวจ่าฝูงคือตัวใหญ่ ว้าว กลัวน้องเพนคิงแบบ เอาไงดีวะเนี่ยจะสั่งเพนคิงสู้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราหานี่ไง ตัวไหนวะตัวนี้น่าจะหัวหน้าแน่เลยอ่ะ เยี่ย ไป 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 ยิงไป จับ แขนติด ติดไปติดไปกุกกัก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 ได้แล้วจ้าเพนคิง เอาตามสบายใจเลย โอ้ยเพนคิงบอกเป็นตัวบัฟให้ เยอะ จับ ยิง เอ้ย เดี๋ยวปาจับยิง โอเคปาเลย จับ โอ้ยหลุดปาอีกรอบนี้จะไม่หลุดแล้ว ได้ไหมได้แล้วได้แล้ว โอเค เมื่อวานฟังไม่เห็นทางนี้นะคะทุกคน เราฆ่าบอสไปเรียบร้อยแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขอมองก่อน มันจะมีทางอีกไหมอ่ะมันมีบันไดอ่ะทุกคนเนี่ยฝั่งเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ เข้าไปดูกันดีกว่า มีหีบ2ใบ โอเคเปิดก่อนเลย ว้าว ได้ชุด ชั้นในกันหนาวแล้วก็ทับทิม นี่อันนี้คือจุดออกจากดันเจียน เมื่อวานฟางไม่เห็นตรงนี้นะคะทุกคน ฟางหายคาใจเรื่องถ้ำและ ที่ฟางอยากสำรวจพื้นที่ใหม่ๆเพราะว่าฟางอยากรู้ว่าตรงไหนมันเป็นที่ที่สามารถเก็บถ่านหินนะทุกคนคือแบบ ตอนนี้วัตถุดิบฟางที่หาไม่ได้เลยคือถ่านหิน ฟางจะเอามาทำแท่งโลหะบริสุทธิ์แล้วด้านหน้าของฟางมันเหมือนมีหอคอยคล้ายๆเหมือนหอคอยเลยัน โอ้น่าจะมีบอสอยู่ในนั้นเอ๊ะ ด้านล่างเหมือนมีหมู่บ้านเลย เพราะมันมีควันๆไปดูดีกว่า ล่อนลงเฮ้ย อ๋อตัวนี้ฟางน่าจะได้แล้ว มันคือหมอป่า เฟียเขียว ลงมาก็เจอเฟียเขียวด้วย ว้าวนี่ไงเฟียเขียว แล้วก็วิญญาณ อยู่บนเนินไอ้วิญญาณพวกเนี้ยเก็บไว้อัพได้นะคะทุกคนอุ้ยทำไมเฟียมันตกกันบ่อยอุ้ยตัวนี้ หนูยังไม่มีหนูมีสีเหลือง โอเค สั่ง โจมตี ไป ว้าว เฮ้ยน้องไปแล้ว ยิง ให้น้องรู้ตัว ยิง ยิงว้าว ยิง จับ จับไม่ได้ยิง ว้าวสั่งไม่ให้โจมตีกัน โอ้ย โอเคจับ ติดไหม ถ้าหลุดก็ต้องใช้เขียวแล้วแหละ โอเค ว้าวหลุดอีกแล้ว อุ้ยใช้เขียวอีกรอบดีไหมเนี่ย ว้าว 18% เยอะ50 100โอเค ไป อย่า จับเขียว อุ้ยฝั่งนู้นก็จะมาลุม จับ โอเค อีกลูกนึง ไป กักกักอุ้ยน้องหลุดอ่ะ ฟ้านี่จะรอดไหมเขียวยังไม่รอดเลย เฮ้ยฟ้าจับได้ว่ะ เอาเหมือนกันอ่ะโซอี้จัดการมัน ไป เลย เราปล่อยน้องออกมาก่อนนะคะทุกคน ปลดออกมาก่อน เฮ้ เอาน้องบินมา ตัวนี้ตัวดำๆอ่ะทุกคน โอเค โอ้โหตีอกชกตัว ว้าย ลูกใจเย็น จับได้เลยไหมตัวเนี้ยเพราะมันโดนลูกมังกรไปอ่ะ ว้าว ว้าว เยี่ย โหโอกาสติด 8% ลูดจนได้ ได้ เขียว ว้าว อีกรอบหนึ่งโอ้ย30% อ่ะ ลด เอาใหม่ เยี่ย โอ้ย เฮ้ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยทำไมมันอึดอย่างนี้เนี่ย ไป ยิง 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 ยิงอ่ะจับ รอบนี้ต้องได้แหละ ว้าวจับ หลุดทั้งคู่อ่ะ ไอ้ โอ้ยทำไมน้องอืดอ่ะ จับ ว้าว ได้เถอะ เขียวแล้วนะ ติดเถอะ โอ้ยความโชคดีจงเกิดแก่ฟาง yes อ่ะ เขียว จับให้ได้หลังจากนี้จะให้น้องมังกรโจมตีแล้ว ได้ ไปโลกลุย แม่พร้อมแล้วลุยเลย เป็นไงล่ะไปเร็ว จับ หลุดจ้า เอ๊ะ ตุยไปเลยจ้า ตุยไปแล้ว เมื่อกี้เราจับพาวรายทางมาเรื่อยๆนะระหว่างทางอ่ะเจอพาวแปลกๆเราก็จับ ว้าว สั่งเน้นโจมตีลูกเดียวอ่ะไป ลง ว้าว โอ้โหมันมีตัวระเบิดตุ้มตามด้วยอ่ะ เอ้ย ยิง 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 ไป ยิง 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 แล้วก็ยิง ยิง โอ้ ไอ้โจรพวกนี้เวลมันสูงกันนะ ซัด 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 แล้วก็ซัดไป ซัดอีก โอเค ซัดแล้วซัดอยู่ซัดต่อไปนะคะทุกคน เฮ้ปล่อยน้องออกมาก่อน ฟังไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ มันตายหรือยังมีชีวิตอยู่วะเนี่ย เหมือนตายอ่ะ แล้วฟางก็ยังไม่ได้ด้วยอ่ะ อุ้ยเราต้องหนีกันแล้วแหละมันลงมาแล้วจากเนินเขาอ่ะ ไปดีกว่าเดี๋ยวโดนพวกมันโจมตี ไป บินขึ้นไปก่อน ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บน้องก่อน ขอหาทางลงจอดก่อนโอเคลงจอด ไป ยิง ยิงยาย ว้าว โอ้ยน้องมังกรเราจะทำมันตายไหมเนี่ย ว้าว อย่าจับ อย่าหลุดนะยิง ยิง ยิง ว้ายมันหลุดอ่ะ จับ อาวุธเสียหายอ่ะ ไอ้เขียวเลยละกัน ว้าว อุ้ยหลุดอีกเหรอ ยิง ไป ยิง ยิง จับ จับให้ได้เถอะขอร้องขอร้อง ไอ้ ควิดมังกรแล้วว่ะ ไอ้ โอ้ยหลุดอีกแล้ว อย่า จับ ว้าว ทำไมมันอืดอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ย ใช้สีฟ้าบ้าง โอ้ย ฟางต้องใช้ขวานหรือใช้อะไรแล้วแหละเพราะว่าอาวุธเสียหายชุดเกราะเสียหายตอนเนี้ย จะใช้ปืนแล้วนะ เอ้ย ตัวที่เลือดเยอะๆยิง เฮ้ จะตายไหมไม่รู้อะยิงอ้าวตาย ตายแล้ว โอ้ย ซัด ไม่อยากให้มันตายด้วยอ่ะ ยิงอ้าวตายตัวนี้ฟางต้องใช้บอลเหลืองแล้วแหละต้องยอมอ่ะ ต้องยอมบอลเหลืองอ่ะ เพราะไม่งั้นไม่ได้จริงๆอ่ะไม่งั้นตายอีกอ่ะ โอ้ย เอาไงดีวะ อีเตอร์ปะ โอเคทำให้เลื่อนลดมันลดลงหน่อย ธนูยิงไปเหมือนไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะทุกคนเพราะว่ามันเสียหายอ่ะ ไปจับ เหลืองแล้วเนี่ย อุ้ยอืดอ่ะ เอ้ย ไปไป เอา จับ ไม่ได้ เหลืองเลย จับยากเหมือนกันนะน้องตัวเนี้ย เฮ้ย จะหลุดจริงดิ มันต้องใช้สีอะไรจับวะเนี่ย โบกไปสักทีสองทีไหม ไป ได้ไหมรถ โอ้ยเขียวเอ้า สาธุพ่อแก้วแม่แก้วขอให้ติดขอให้ติดขอให้ติด ติดแล้วจ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ ลองขุดดูหน่อย อีเตอร์ ถ่านหิน ว้าวต้องเจอถ่านหินแล้วดีใจอ่ะ ขุดกลับบ้านเลยละกันใกล้ๆจุด teleport ด้วย โอเค ไปขุดไป ในที่สุด ความหวังสูงสุดของฟางก็คือถ่านหิน อย่า ไป ขุดให้เยอะที่สุด เป็น the แบกก็ยอม ไป นั่นแหละนั่นแหละไป ไป ถ้าฟังได้ถ่านหินแล้วนะคะทุกคนฟังทำชุดเกราะโลหะบริสุทธิ์ได้แล้วอะ ปะ เราลองยิงน้องจากไกลๆดูกลัวกระสุนแบบแรงเกินอะ โอเคได้อยู่ ว้าว อีกนัดนึงปะว้าวน้องตุยเหรอ น้องตุย ตายแล้วชิบเป่งแล้วไงโอ้ยธนูฟังก็เสียหายใช้ธนูไม่ได้อันนี้คือถ่านหินนะคะทุกคน โอเคจุดนี้แหละจะจำไว้ว่ามีถ่านหิน ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยได้อ่ะ ว้าว น้องตัวนี้ ยิงสัก วาย ยิงสักนัดหนึ่งได้ไหม เราใช้สีเขียวหรือสีเหลืองจับไปเลยอ่ะ ไป โอ้ น้องจะอึดไหมวะ อีก ว้าว ว้าว เดี๋ยวนะ อุ้ยมันมีตัวอื่นมาช่วยสู้ด้วยอ่ะ ยิงโอเคจับ โอเค จับเลย ติดเถอะนะขอร้อง ว้าวอีกลูกหนึ่งแล้วกัน ลูกเขียวนะคะทุกคนไม่ใช่ลูกซอง ถ้าสันลูกซองนี่ตายอ่ะ เขียว จับก่อน ถ้าไม่ได้ต้องเอาอีเตอร์เฉาะตูดไปอ่ะ โอ้ย เอีย ไป เฮ้ อีกทีนึง ลองจับ ได้ไหม โอ้ยรถ จะใช้บอลเหลืองแล้วนะ มันไม่ได้จริงๆเนี่ย ว้าว โอ้ยรถ เหลืองแล้วนะ เฮ้ตีเธอ ไอ้ เหี้ย ฟ้าไปเลย ก็หลุด เหี้ย จับ ติดไหม โอ้ย อ่ะ ลองเขียวอีกสักรอบ อุ้ยมันขึ้น 8% น่ะ เฉาะตูดไปก่อน ไป เย้ย เฮ้ โอ้ย น้องอึดน้องอึดมาก มีบอลเท่าไหร่ใส่เต็มแม็กอะตัวเนี้ย โอ้ ไป จับ ติดเถอะ เชาะ จับ โหมันขึ้น 9% นี่ลิบหลี่มากเลยอะ โอ้ยอย่านะ โอ้ยน้องบอลแดงเลย เอายอม ดูดิแดงจะติดไหม แดงเลยนะ แดงก็หลุดอะเอาใหม่แต่แดงมีโอกาสนะ เฮ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วติดแล้วเว้ย เฮ้ ฟังจับได้แล้วโดยใช้บอลแดงโอ้เสียบอลไปเยอะมากอะฟังเปิด teleport กลับบ้านก่อนทุกคน กลับไปซ่อมชุดแล้วก็ทำแท่งโลหะบริสุทธิ์ทิ้งไว้ แล้วก็ทำเฟียเหลืองอีก โอ้เยอะแยะเลยอะ